สวัสดีครับผม อยู่กับช่องหนึ่งเก้าแปดเก้านะครับผมครับหมูเองครับ ตอนนี้ มารอขึ้นขามที่ เอ่ออบต นาแซงนะครับผม อำเภอหล่มเก่านะครับจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ มะขามหวานเพชรบูรณ์ครับผม นี่นะครับเรามาขึ้นของกันที่ ข้างปั๊มปตทนะครับผม ตอนนี้ก่อน เราจะได้ขึ้น มะขามกล่องนะครับผม ก็ทำการ ฉีดน้ำยาฆ่าเชื้อก่อนนะครับ เพื่อความปลอดภัยของสินค้าครับ นี่ครับ อ่าเขาให้ฉีดทุกตู้ครับน้ำยาฆ่าเชื้ออะไรนะครับแอลกอฮอล์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ปลอดภัยไว้ก่อนครับ โอเคครับ ฉีดแอลกอฮอล์เรียบร้อยครับผม ไปเดี๋ยวก็ ไปดูตอนขึ้นของกันครับผม ตอนนี้เริ่มขึ้นมะขามแล้วนะครับผม หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบกล่องครับ ตอนนี้ได้ เศษหนึ่งส่วนสามของตู้แล้วครับผม ได้ไปแปดพาเลท พาเลทละเจ็ดสิบครับ ทั้งหมดยี่สิบหกพาเลท กับอีกสิบกล่อง เดี๋ยวก็มาดูตอนปิดตู้อีกทีเลยนะครับผม แล้วก็ขึ้นเต็มเรียบร้อยนะครับผมเดี๋ยวรอปิดตู้นะครับ แล้วก็ ฉีด แอลกอฮอล์นะครับฆ่าเชื้อ นี่ครับค่าสินน้ำใจจากลงนะครับ ลงเจอะไรนะลืมไปอีกอะ เจเหมยเจอะไรเจมนครับนี่ครับ เอ่ออบต นาแซนะครับ อำเภอลมเก่าจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ นี่ครับน้ำสินน้ำใจครับ ว้าวดูครับ ขามหวานครับ เยี่ยม นี่ก็ได้ปิดตู้ล็อกซีลเรียบร้อยนะครับ ก็ฉีด แอลกอฮอล์นะครับฆ่าเชื้อนะครับปลอดภัยไว้ก่อนครับ โอเคครับเรียบร้อยเดี๋ยวเราออกเดินทางกันครับผม เพชรบูรณ์ อ่า ลมเก่า ไปเชียงรายนะครับเชียงของ
ขนาดลงมาจะขึ้นช้า เนี่ยเขาที่เรามองเห็นเมื่อกี้เห็นไหม นั่นแหละยอดเขาที่เห็นน่ะ เขาค้อเราต้องไปตรงนั้นแหละ เคยมาป่ะที่นี่เธอ ไม่เคย เคยสามสามเที่ยวสี่เที่ยว ถ้ารวมสี่ภาคได้ประมาณหกเที่ยว แล้วเขาค้อแต่ไม่เคยไปเที่ยวเขาค้อ เที่ยวไม่เคยเคยแต่มาทำงานเนี่ยเวลาทำงาน ก็เหมือนได้เที่ยวไหมล่ะ ทำงานด้วยได้เที่ยวด้วย สวย นู่นยอดเขา ขึ้นไปครับขึ้นไปหน่อยหน่อยขึ้นไปเรื่อยนู่นบ้านคนน่ะน่าจะเขาค้อนู่นน่ะ เห็นเปล่าเธอเห็นเปล่าเรื่องขาวนู่นแหละ นั่นแหละนู่นแหละเราต้องไปถึงนู่นน่ะ อ๋อลากกล่องขึ้นไม่ไหว ไปไป ถ้าสูงสุดจะอยู่จะต้องมีศาสตร์อยู่ข้างบนอยู่ซ้ายมือ แล้วคราวนี้เราจะลงยาวเลย อู้ถนนไหนนู่น ไป